สวัสดีครับท่านผู้ชม ค่ำคืนที่ 53 ของการธุดงควัตรของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ นี่ก็ 53 คืนแล้วนะครับ เกือบจะครบ 2 เดือน ค่ำคืนนี้หลวงตาบุญชื่น ธุดงควัตรเข้ามาพักจำวัดที่วัดยองแยงตำบลหนองระเวียงอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็ยังคงอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา วันนี้ธุดงค์ได้ระยะทางไม่ไกลเนื่องจากว่าเป็นเขตเมือง มีประชาชนเฝ้ารอตามริมถนนเป็นจำนวนมาก ระยะทางในการธุดงค์วันนี้ 14 กิโลเมตรนะครับ จากจุดทางซ้ายมือตามถนนสีน้ำเงินนะครับ จนกระทั่งถึงจุดสีแดง ก็ระยะทาง 14 กิโลเมตร จุดสีขาวที่อยู่ทางซ้ายมือเนี่ยก็คือวัดช่องอู่นะครับของค่ำคืนเมื่อวานนี้ วันนี้ก็ธุดงค์ ในเมือง ระยะทางก็เลยได้น้อย 14 กิโลเมตร พักที่จุดสีแดงนะครับ ยังไม่เข้าถนนหลักก็คือถนนหมายเลข 226 ระยะทางธุดงค์รวม 53 วันนะครับ ได้ 982 กิโลเมตร เหลืออีกเพียง 18 กิโลเมตรนี่ก็จะ ครบ 1,000 แอดมินก็คาดว่าวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ 54 ของการธุดงค์เนี่ย ก็น่าจะได้ระยะทางครบ 1,000 นะครับ อันนี้เป็นการคาดการณ์ตามความคิดของแอดมินเอง ก็เนื่องจากว่าวันพรุ่งนี้นี่จะเข้าสู่ถนน หมายเลข 226 นะครับ ยาวไปเลยเข้าสู่อำเภอจักราช อำเภอห้วยแถลงก็ยาวไปเรื่อยนะครับ นี่ก็เป็นระยะทางการธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่น วันนี้แอดมินจะพาไปดูประวัติของวัดโดยสังเขป วัดยองแยงนี่ก็น่าสนใจ ชื่อวัดนี่ก็ตั้งชื่อตามหมู่บ้านนะครับ วัดยองแยง ตั้งอยู่ตำบลหนองระเวียงอำเภอเมืองนครราชสีมา เป็นวัดเก่าแก่ที่มีหลักฐาน สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ก็คือในสมัยของสมเด็จพระบรมโกศ หลักฐานทางประวัติศาสตร์บอกว่าสร้างขึ้นในพ.ศ. 2271 นะครับ พระเจ้าอยู่หัวพระบรมโกศนี่ครองราชย์กรุงศรีอยุธยานะครับ 2252 ถึง 2301 นะครับ ซึ่งก็อยู่ในสมัยนั้นเป็นช่วงปลายของกรุงศรีอยุธยาก่อนที่จะเสียกรุงให้กับพม่า วัดนี้นับเป็นศูนย์กลางศรัทธาของชุมชนอย่างยาวนาน ต่อมาในปีพุทธศักราช 2424 นะครับ วัดได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาอย่างเป็นทางการ และมีการบูรณะปฏิสังขรณ์ สิมหรือว่าพระอุโบสถ ใช้เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน โดยกรมศิลปากรได้ดำเนินการอนุรักษ์อาคารสำคัญ ในหลายส่วน เพื่อคงไว้ซึ่งคุณค่าและสถาปัตยกรรมดั้งเดิมของวัด ภายในวัดประกอบด้วยอุโบสถเก่าแก่กำแพงแก้ว พร้อมด้วยเจดีย์ประดับและพระพุทธรูปสำคัญ ทั้ง พระประธาน องค์เดิมและองค์ที่ได้บูรณะใหม่ รวมถึงรูป พระพุทธรูปยืนและศิลปกรรมร่วมสมัย ซึ่งเป็นที่สักการะของพุทธศาสนิกชนทั่วไป ปัจจุบันวัดยองแยงมีพระครูพัฒนกิจจานุรักษ์ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส และได้ สืบสานการพัฒนาวัดให้เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ พระพุทธศาสนา และที่พึ่งทางจิตใจของชุมชนอย่างมั่นคง วัดยองแยงจึงเป็นสถานที่สถาปนาขึ้นด้วยศรัทธาของบรรพชน สืบทอดด้วยกุศลจิตของพุทธศาสนิกชน และดำรงอยู่เป็นหลักชัยทางจิตใจของชาวบ้านตลอดมา ร่วม 200 กว่าปีแล้วนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่า วัดเก่าแก่ ในเขตตัวเมืองจังหวัดนครราชสีมานี่ ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาที่เป็นส่วนใหญ่ และก็รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเป็นเวลาช้านานนะครับ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2400 กว่านะครับ ซึ่ง นั่นก็แสดงให้เห็นว่า ในครั้งโบราณกาลนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองทางศิลปะวัฒนธรรม เพราะวัดในสมัยปัจจุบันนี้ เพิ่งจะได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาในปี 2500 นี้เสียเป็นส่วนใหญ่นะครับ วันนี้ก็มาดูบรรยากาศการธุดงควัตรของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุโธ ในเขตเมือง การธุดงค์ในเขตเมืองนั้นจะแตกต่างจากการธุดงค์เขตนอกเมืองหรือว่าชานเมืองนะครับ เนื่องจากถนนก็คับแคบนะครับ พี่น้องประชาชน ก็อยู่ใกล้ชิดกับถนนก็จะนั่งรอ เตรียมน้ำเตรียมเครื่องดื่มเตรียมสิ่งของที่จะถวายหลวงตานะครับ วันนี้หลวงตาก็เดินในเส้นทางเขตเมืองนครราชสีมา ที่ตำบลหนองระเวียงนะครับ ในอำเภอเมืองเนี่ยก็มีอยู่หลายตำบลนะครับ วันนี้หลวงตาธุดงค์ตามเส้นทางรองนะครับเส้นทางสัญจรภายในเมือง ซึ่งก็จะซอกแซกไปมานะครับ ก็มีโอกาสพี่น้องประชาชนได้รับพรโดยทั่วถึง วันนี้ก็จะมีบรรยากาศในช่วงที่หลวงตาบุญชื่นธุดงค์เข้าในเขตวัดยองแยงนะครับ วันนี้คุณพี่ป๋องเวียงโกไสถ่ายทอดให้พวกเราได้รับชมเช่นเคยนะครับ วันนี้มาดูบรรยากาศไปพร้อมๆกัน
อันนี้ยกได้เนาะ อันนี้กี่เก้า ยกได้ยกนะครับ ถอดหมวกด้วยนะครับ กระเป๋าเงินไว้ด้านหลังให้หมดเลย กระเป๋าสะพาย ครับสวยมาก
ผู้หญิงอย่าขวางเส้นทางหลวงตาครับอย่าขวางทางหลวงตาครับ
อ้าวพ่อใหญ่ลงนี่
ทำไมอยู่ไหน
นี่
ทำไมอ๋อบัง แสดงว่าผู้ใหญ่ลงเป็นบังแล้วใช่ไหม
เป็นอาบัง
บังเสื้อขาวนะ
เสื้อขาวนะบัง
เสื้อขาวบังเขาถ่ายรูปกันอยู่
พ่อใหญ่จาน
พ่อใหญ่เอ้ยบังบังบัง ขออนุญาตนะคะ
ยกของขึ้นครับเสมอหน้าอกแม่ยกทั้งหมดเลยแม่ ยกครับผมยกของขึ้น ยกไหวยกขึ้นครับสองแพ็คแม่ยกซ้อนกันยกซ้อนกันขึ้นมา ครับผมแล้วไม่ต้องยกครับผมนั่นแหละประเคนไว้ประเคนไว้ครับให้หลวงตาเขาแล้วค่อยปล่อยมือนะครับนะ ไม่มีตังค์นะครับนะไม่ถวายตังค์หลวงตานะครับ ไม่ถวายตังค์หลวงตานะครับนะ ยกของเตรียมยกของเลยครับเตรียมจับของไว้ครับถวายท่านครับ แม่เอามือจับไว้ครับเอามือจับของไว้ครับที่จะถวายครับ เอามือจับของไว้ให้หมดครับ เอามือจับของให้หมดครับเอามือจับของให้หมดเลย จับเลยครับจับเลยครับจับของเลยครับจับของครับ จำตรงไหนกุฏิไหน โอเคหลวงตามาถึงแล้วถวายอันนี้โอสถเนาะ โอเคครับผมยาหม่องเนาะ ครับผม
เดี๋ยวผมจะขึ้นไป
ขึ้นส่งหลวงตาครับขึ้นส่งหลวงตาครับ นั่งข้างล่างนะอย่านั่งบนนั่งข้างล่างครับ โอ้นี่จบมหาปริญญาพอดีเนี่ย นี่ จบมหาปริญญาพอดีเลย
ไม่เก็บเลยเก็บเงินไว้ก่อนวางเงินไว้ก่อนวางเงินช่วงหลวงตาจะเดินผ่าน
ไม่เอาก็บอก
ครับยกมือขึ้นครับสาธุ สาธุสาธุท่านก็จะได้พักแล้วนะครับ